สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาดูคอมเมนต์ของแฟนบอลอาเซียนและเวียดนามบางส่วน หลังจากที่ทีมชาติไทยของพวกเราเอาชนะสิงคโปร์ไปได้3-1ในฟุตบอลชายซีเกมส์ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยคอมเมนต์ท่านแรกบอกว่าไทยและเวียดนามจะเข้าชิงชนะเลิศแน่นอน โดยคอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่าไทยแลนด์มีวิธีการเล่นที่ยอดเยี่ยมมาก โดยคอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่ายินดีด้วยประเทศไทยจากกัมพูชา โดยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าผมมั่นใจว่าการต่อสู้ของทีมชาติมาเลเซียU23 จะไปถึงรอบแบ่งกลุ่มเท่านั้น โดยคอมเมนต์คนต่อมาบอกว่ารอบชิงชนะเลิศไทยแลนด์กับอินโดนีเซีย ทีมที่บาลานซ์และประสบการณ์มากที่สุดในรุ่นนี้ โดยคอมเมนต์คนต่อมาบอกว่าสิงคโปร์เป็นการต่อสู้ที่ยากจริงๆ และขอแสดงความยินดีกับไทยด้วย โดยคนต่อมาบอกว่าไทยเล่นดีมากยินดีด้วย โดยคอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่ายินดีกับชัยชนะของประเทศไทย โดยคอมเมนต์คนต่อมาบอกว่าU22 ไทยพลาดโอกาสดีๆไปเยอะ โดยคอมเมนต์คนต่อมาบอกว่าขอให้การแข่งขันสิงคโปร์นัดต่อไป ครั้งนี้คุณเล่นได้ดีนับถือสิงคโปร์ โดยคอมเมนต์คนต่อมาบอกว่าชัยชนะที่ดีมาก ยินดีด้วยไทยแลนด์เบอร์หนึ่ง โดยคอมเมนต์คนต่อมาบอกว่าไทยแลนด์มีการครองบอลที่เหนียวแน่นมาก โดยคอมเมนต์คนต่อมาบอกว่ายินดีด้วยกับทีมไทย กองหน้าของคุณทำได้ดีมาก โดยคอมเมนต์คนต่อมาบอกว่าไทยแลนด์เล่นเหมือนกับเอาชนะคู่แข่งได้อย่างง่ายๆ โดยคอมเมนต์คนต่อมาว่านักเตะสิงคโปร์ร่างกายดี ประเทศไทยเน้นความแน่นอนไม่ต้องการสิ้นเปลืองพลังงาน การแข่งขันฟุตบอล การรักษาความสดใหม่เป็นสิ่งสำคัญมาก โดยคอมเมนต์คนต่อมาบอกว่ายังไลออนทำได้ดีกว่าฝันร้ายซีเกมส์ปี 2020 แน่นอน แต่กองหลังไทยนำหน้าสิงคโปร์อยู่1ก้าว การโจมตีของเราตื้อมากในวันนี้มีเพียงนิกกี้เท่านั้น ที่ทำได้ดีในการทะลุทะลวงเป้าหมายแรกในอาชีพ โดยคอมเมนต์แฟนบอลสิงคโปร์คนต่อมาบอกว่าผมมีความสุขนะ เพราะอย่างน้อยพวกเราก็ยิงประตูได้ แฟนบอลสิงคโปร์คนต่อมาว่าในขณะที่พวกเรากำลังเล่นดีขึ้น แนวรุกของพวกเราก็วิ่งกลับมายังหน้าประตูตัวเอง โดยคนต่อมาว่าแน่นอนเราจะทำได้ดีในการแข่งขันในเวียดนาม แต่ไทยนำหน้าพวกเราอยู่1ก้าว โดยแฟนบอลสิงคโปร์คนต่อมาบอกว่าประตูที่3ของไทยคือของขวัญกองหลังสิงคโปร์กำลังหลับอยู่ โดยคนต่อมาบอกว่าไม่เห็นอะไรใหม่เลย โดยแฟนบอลสิงคโปร์คนต่อมาบอกว่าผมมีความสุขนะ เพราะอย่างน้อยพวกเราก็ยิงประตูได้ โดยแฟนบอลสิงคโปร์คนต่อมาบอกว่าแพ้เวียดนามนัดต่อไป และจะตกรอบก่อนพิธีเปิด และคอมเมนต์แฟนบอลสิงคโปร์คนสุดท้ายบอกว่าเยี่ยมไปเลยทุกคนเพราะเราแพ้กับทีมที่เป็นเจ้าซีเกม ไม่เป็นไรนะ เพราะมันเป็นกระบวนการเรียนรู้ แม้แต่ทีมชาติชุดใหญ่ของพวกเราก็ไม่สามารถเทียบชั้นกับพวกเขาได้ พวกคุณทำได้ดีแล้วกับสกอร์นี้ มันไม่ใช่วันสิ้นโลกสักหน่อย ครับนี่คือคอมเมนต์บางส่วนของแฟนบอลอาเซียนหลังจากที่ทีมชาติไทยของพวกเราเอาชนะสิงคโปร์ไปได้3-1สำหรับโปรแกรมนัดที่ 2 ของทีมชาติไทย วันที่ 6 พฤษภาจะพบกับมาเลเซียเวลา 16 นาฬิกา และนัดที่ 3 วันที่ 8 พฤษภาจะพบกับสปป.ลาว เวลา 16 นาฬิกา และนัดสุดท้ายวันที่ 11 พฤษภาจะพบกับทีมชาติเวียดนามเวลา 19 นาฬิกา ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ